เนี่ยซึ่งมันอาจจะขนาดของไซส์ของมันเนี่ยของตัวไดสตาร์ทเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับชาวบ้านเขา
ครับ
มันก็อาจจะต้องทำให้เขาไป
ครับ
ติดแต่ไปใส่ทุ่นถ่านสมัย
ครับ
ฮะก็
อันนี้ผมเปลี่ยนไดหมดแล้วครับเขาบอกเปลี่ยนไดแล้วเขาคิดผมไป6,500ครับ
เอา6,500เชียว โอ้แล้วเราไม่สตาร์ทไม่ติดก็กลับไปที่เดิมฮะคุณสถิต
ครับ
ไอ้แบบ
ไปนะครับโอเปิลรุ่นนี้เลยครับ
นั่นแหละคุณกลับไปที่เดิม
แต่ผมเป็นสีบอลครับ
ไอ้ตัวนี้แอสตาเนี่ยมันมีตัวเป็นแบบแวนกับซีดานกับสี่ประตูกับแวนด้วยมันมีสองตัว
ครับ
นะครับ
ครับ
ยังไงผมว่าให้คุณสถิตกลับไปที่ร้านเดิมเสียตั้งจ่ายตั้ง 6,500 แล้วยังสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยาวอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นอะไรเขาพูดคำว่าอะไรบูทอะไรข้างบนเกี่ยวกับ ระบบน้ำมันอะไรอีกก็ไม่ทราบว่าเขาจะคิดอีกผมอีก 3,000 กว่าครับ
ไม่เกี่ยวเพราะเขาสตาร์ทติดนะถ้ามันแต่ถ้าเราสตาร์ทนี่แจ๊ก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 อยู่ยาวๆอย่างนี้เลยป่ะฮะไม่มีชึ่งเลยใช่ไหม
ไม่มีจริงหรอกครับต้องพักหนึ่งต้องประมาณ 3-4 ครั้งที่จะติดครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอเคปัญหาไดสตาร์ทคุณอาจจะสมบูรณ์แล้วไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของน้ำมันจริงๆเป็นเรื่องของน้ำมันจริงๆเพราะเรื่องน้ำมันมันก็คือหมายถึงว่าตัว
ครับ
ลิ้นปีกผีเสื้อ ไม่เปิดนะฮะเวลาที่คุณสตาร์ทก็คือตัวที่เรียกว่าเป็น
ครับ ครับ
regulator
ครับ
ไปอาจจะไปร้านเครื่องยนต์นะมันคนละเรื่องละแต่นี้ร้านที่ทำเครื่องอู่เครื่องยนต์เนี่ยให้เขาทำเอาถอดลิ้นปีกผีเสื้อมาล้าง นะครับเพราะว่ามันก็อายุอานามมันก็เยอะแล้วไง
ครับผม ครับครับ
นะฮะไปลองให้เขาล้างลิ้นปีกผีเสื้อดูก่อนเรายังไม่บอกว่ามันเสียไงทีเดียว เพราะถ้าเกิดเสียทีเดียวเดี๋ยวมันก็จะปรับเปลี่ยนแต่ว่าทำความสะอาดได้อาจจะไม่อยู่ไม่กี่สตางค์ นะฮะ
ครับ
ลองทำตามนี้ก่อนนะครับคุณสถิตแล้วถ้าเกิดได้ความยังไงแล้วก็ โทรมาใหม่นะครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับฮะ
ขอบคุณค่ะสายต่อไปจากสุโขทัยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิโรจน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิโรจน์
เชิญค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
อยากทราบไออีซูตัวใหม่ปิกอัพอาจจะมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ต้องรออีกระยะหนึ่งเพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งจะซูเปอร์ ไททันอันนี้ไทเทเนียม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาเพิ่งจะออกมาเพราะยังโอ้โห
ค่ะ
ยังไม่นั่นเลยฮะ
ครับ
ช่วงนี้เขาจะยัง คืออีซูซุเนี่ยเขาไม่ค่อย รุ่นหนึ่งของรถอีซูซุเนี่ยมันจะเขาจะซอยมาเป็นหลายเวอร์ชั่นเลย
ครับ
นะฮะแต่ว่าณเวลานี้เนี่ย คงจะต้องรอให้หนึ่งโตต้าเนี่ยโตต้านั่นและอันนี้เป็น big minor change ละวีโก้แชมป์และรองลงมาก็คือทางของค่ายเชฟโรเลตที่จะออกตัวใหม่ออกมานะครับเสร็จแล้วเชฟโรเลตเสร็จก็มีฟอร์ด นะฮะฟอร์ดเสร็จมาสด้าอีซูซุเนี่ยถ้าบอกตรงๆแล้วก็คือจะลังท้ายกับเพื่อน
ครับ ครับ
ยังไม่มีแนวโน้มที่จะบอกว่าอีซูซุจะมีการเปิดตัวใหม่เลย
เออ ครับ
อืม
อาจารย์รบกวนหน่อยว่าถ้าเกิด รถยกสูงอย่างเราบรรทุกได้เนี่ย
ยกสูง
ครับ
แบบจะทำเป็นคล้ายๆรถขับเคลื่อน2ล้อยกสูงของแต่ละยี่ห้องั้นเหรออย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับมันยกมาแล้วครับ
ยกมาแล้วแล้วไงฮะ
เวลามัน มันอย่างละรุ่นที่มันยกอะครับ
ครับ
เรามาบรรทุกได้ไหมครับเนี่ยอย่างเราจะซื้อ้ต่อไป
จะ ได ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาหรอกก็คือมันก็ยังดีกว่าด้วยซ้ำไปผมว่าถ้ายกสูงเนี่ยมันก็จะทำให้การเกาะถนนอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ใน limit นะว่าคุณควรจะยกสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ บางทีบางครั้งนี่ ไปยก หมายถึงว่าเราไปบรรทุก ถ้าเกือบมากกว่า2 ตัน 3 ตันนี่มันก็ไม่ไหวนั่น
อ๋อไม่ถึงนะครับตันกว่าครับ
ถ้าตันกว่าพอได้เพราะว่า ตามไอ้ที่ทางบริษัทเขากำหนดไว้เนี่ยไม่เกินตันครึ่ง นะฮะ
อ๋อ
นั่นคือความเหมาะสมนะไม่ใช่หมายถึงว่าบรรทุกมากกว่านี้ไม่ได้แต่หมายถึงว่าความเหมาะสม ของการบรรทุก ก็หน้าก็คือหน้าไม่เชิด
ครับ
นะฮะก็คือทุกอย่างนี่ก็คืออยู่ใน standard ยังพอที่จะรับได้
ครับ ครับ
นะ
อ๋อขอบคุณมากครับงั้นไม่รบกวนอาจารย์แล้วนะครับ
ค่ะยินดีค่
ครับยินดีครับครับ
ครับขอบคุณหมองด้วยนะครับ
ะ
ครับสวัสดีครับวิโรจน์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวิโรจน์สายต่อไปจากในกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมนัสค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมนัส
เชิญค่ะ
ครับ
ครับผมผมอยากจะสอบถามอาจารย์หน่อยครับนิสสันเซฟิโร่ปี92เนี่ย ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
นิสสันอะไรนะครับ
นิสสันเซฟิโร่
เซฟิโร
อ๋อเซฟิโล
ครับผม
รุ่นไหนฮะมันมีตั้งหลายตัว
ครับผม
มี2,000มี2,000
A31ครับผม
A31 A31 ตัว2มันมีตัว2,000 กับ3,000
อืม ครับผม
นะฮะ
ตัว2,000นะครับผม
2,000นะฮะ
ครับผม
2,000เนี่ยจะราคาไม่ค่อยตกแต่3,000จะราคาตกกว่า
อ๋อครับก็อยู่ ประมาณเท่าไหร่ครับผมอาจารย์
ปีอะไรนะฮะ A31 นี่ก่อนผมจำไม่ได้มันจะควบอยู่หลายปีอยู่
ก็มี90 92เนี่ยแหละครับ
90ฮะ ตัวนี้ถ้าเดิมๆนะถ้าเดิมๆนะฮะ
ประมาณ ครับผม
อยู่ประมาณแสนไปปลาย เดิมๆนะ
ครับผมแล้วถ้าแต่งครบชุดล่ะครับ
มันก็อาจจะต้องดูก่อนไงว่ามันชุดแต่งมันเป็นอะไรแบบไหนอย่างไรไงมันก็อาจจะได้ขึ้นอาจจะอัปเกรดขึ้นมาประมาณ2ไปจนถึง25ก็ได้
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ครับ
ครับผมแล้วอาจารย์ว่ามีตัวไหนน่าให้ตัวเซฟิโร่ไหมครับ
ตัวไหนน่าจะหมายถึงอยู่ในชั้นเดียวกันเหรอฮะ
ครับผม ปีเดียวกันนะครับ
มันก็ มีมิซู
อืมมิซู
มิ
อะไรครับผม
มิซูก็เป็นพวกมิซู การันอันติมา
อ๋อครับ
นะหรือไม่ก็ตัว VR4
อ๋อครับผม
ฮะตัว VR4 แล้วก็ ถ้าเป็น โตโยต้ามันก็จะไปเป็นตัวพวกGTI ตัวฝาแดง
อ๋อ อ๋อครับผม
นะฮะ มันจะไปอยู่
อ๋อ
ในรุ่นเดียวกันนะอยู่ในส่วนใกล้ๆเคียงกัน
ครับผม อ๋อครับผมครับผมมากครับอาจารย์ครับ
ฮะ ครับครับสวัสดีครับฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัส
อืม
ต่อเนื่องกันเลยค่ะที่กำแพงเพชรนะคะสายจากคุณนพค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณนพค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนพ
เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับจะสอบถามรถฟอร์ดโฟกัสติดแก๊สไอ้ไม่มีปัญหาอะไรไหมครับ
ครับ จริงๆมันก็ประหยัดอยู่แล้วเนาะแต่จริงๆมันจะติดแล้วเหรอนี่พ้น warranty ยังครับคุณนพ
พ้นแล้วครับรถเมื่อปี 2006 ครับ
พ้นแล้วใช่ไหมฮะ ครับติดได้ติดเป็น
ฟอ ร์ดโฟกัสมันก็ไม่ประหยัดเท่าไหร่ครับเครื่อง1,800นะ
ใช่ฮะก็ติดได้ครับติดได้
คือติดแล้วแต่คือตอนนี้คือมัน คือว่าวิ่งไปแล้วตอนเปิดแอร์มันก็เปิดที่พัดลมระดับหนึ่งบางทีมันก็หายไปวิ่งแล้วมันตัดมาเป็นน้ำมันนะครับมัน
อืม อ๋อเหรอ
ครับแล้วบางทีก็ถ้าพอปิด ไอ้นั่นไปมันก็ตัดพอปิดระบบแอร์นะพอปิดพัดลมมันเนาะ
ครับ
มันจะเหมือนตัดมันเป็นน้ำมันนะครับมันน่าจะเกี่ยวจากสาเหตุอะไรครับ ก็ไม่ทราบว่าจะต่อเขาต่อมาถูกไหมหรือเปล่า
เขาน่าจะตอบไม่ถูกมากกว่านะเพราะจริงๆแล้วเรื่องของแอร์เนี่ยมันก็คือไปตัวฉุดแอร์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคอมเพรสเซอร์มันไปฉุดกำลังเครื่องยนต์ นะฮะทีนี้ถ้าพูดถึงแล้ว ตัวนี้ผมว่าน่าจะไปดูตัวระบบเซนระบบ ไอตัว ตัวที่เขาติดตั้งไว้สำหรับในการปรับในการใช้ก๊าซกับใช้น้ำมันนะฮะ อาจจะต้องไปดูตรงตัวนี้แหละครับ เพราะว่าของคุณนี่เป็น LPG หรือว่า CNG ครับ
L ครับ LPG นะ
LPG แล้วติดดูดหรือว่าเอาหัวฉีดนะครับ
ติดระบบไอ้หัวฉีด หัวฉีดครับ
ฮะ
มันเปิดบางทีมันก็วิ่งวิ่งอยู่ที่พัดเปิดแอร์แล้วก็วิ่งพัดลมหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็ตัดไปตัดไปมาอยู่บ้างบางทีกับ น้ำมันกับ แก๊สนะฮะบางทีแต่พอเปิดที่สองนี่เหมือนมันจะ
ครับ
เปิดพัดลมอยู่ที่ระดับสองนี่มันจะอยู่ได้รู้สึกมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ฮะแต่ก็บางทีก็เปลี่ยนบ้างเหมือนกันนานๆ
ผมเข้าใจว่าคนที่ติดตั้งเนี่ยต้องเอาสายไฟที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบการตัดต่อการใช้งานระหว่างก๊าซกับน้ำมันเนี่ยไปพ่วงกับสายของตัวคอมเพรสเซอร์แน่นอน นะครับพอเวลาที่แอร์ทำงานหรือมันฉุดกำลังเครื่องยนต์ปั๊บเนี่ยมันก็ดึงไฟไปแล้วก็ทำให้มันถูกปรับเปลี่ยนจากก๊าซในขณะที่คุณใช้ก๊าซเป็นน้ำมันอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ครับ
พยายามจะตรวจเช็คนิดนึงครับเรื่องของการสายไฟเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ เพราะปกติมันจะไม่เกี่ยวใช่ไหมครับเราจะวิ่งเปิดแอร์ไม่เปิดแอร์มันไม่เกี่ยวใช่ไหมครับระบบแก๊ส
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่แต่เขาเอาสายไฟเนี่ยไปเกี่ยวไปโยงอ่ะเอาไป
ไม่เกี่ยวเนาะ อาจจะเอาสายไฟไปโยงเข้ากับ
ไปดึงใช่ครับ
อะไรคอมเพรสเซอร์นะครับ
ใช่ครับใช่ฮะไปอยู่ที่คอมเพรสเซอร์
อาจจะ เอาสายไฟที่ว่าต่อของแก๊สเนี่ยนะหมายถึงสายไฟใหม่เนี่ยเนาะ
ใช่ถูกต้อง จริงๆแล้วมันควรจะไปที่ตัวแบตเตอรี่เลยไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวอะไรกับสายไฟที่มันเดินอยู่
อ๋อ
นะฮะไฟเนี่ยไฟที่ป้อนเข้าไปเนี่ยเพราะว่ายังไงมันก็มีมันใช้ มันมีรีเลย์ได้มันใช้รีเลย์ได้นะฮะใช้ตัวฟิวส์ตัวอะไรก็ได้ที่ถ้าเกิดว่าไฟมันกลมมันเกินอะไรมันก็มันมีฟิวส์ตัดมีอะไรมันทำได้หมดแต่ว่าทำไมผมไม่เข้าใจว่าเขาไปต่อไว้ทำไมตรงนั้น
ครับ ครับอาจจะว่าอาจารย์คิดว่าน่าจะไปต่อกันที่คอมเพรสเซอร์อะไรเนี่ยนะครับ
นะ นะครับผมไม่งั้นมันถ้าเกิดแอร์ทำงานมันก็ดึงไปมันก็เลยกลับกลายว่าไปตัดใช้กับน้ำมันไปเฉย
อ๋อ ครับเห็นเขาต่อเข้าว่าที่ต่อเข้าที่รอบเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเกี่ยวเปล่า
นะครับ มันก็คือไม่น่าจะเกี่ยวที่รอบเครื่องครับ
ที่ไฟที่รอบเครื่องเส้นเขาหา
ไฟรอบเครื่องเนี่ยมันมาน้อยมากนิดเดียวไฟที่ป้อนเข้าไปที่ตรงมาตรวัดรอบเครื่องมันนิดเดียว อยู่ประมาณแค่ไม่ถึง6
ครับ
โวลต์ด้วยมั้ง
เห็นเหมือนเขาว่าต่อออกมาจากไอ้ที่แผงฟิวส์ครับเห็นเขาจิ้มต่อออกมาจากแผงฟิวส์ไอ้ที่
ครับ ให้เขาเดินไฟใหม่ครับคุณนพเดินไฟใหม่เดินให้เขาเดินไฟใหม่ครับ
อะไรครับ ให้ก็เดินไฟใหม่นะครับเนาะ
ครับผม
ครับแล้วเรามีวิธีที่รักษาแล้วมันไอ้อายุการใช้งานมันอยู่นานๆหน่อยมีวิธีไหนบ้างครับ
คือหนึ่ง สตาร์ทเครื่องด้วยน้ำมันแล้วก็วิ่งด้วยน้ำมันประมาณไม่ต่ำกว่าสัก4
ครับ
หรือ 5 กิโลแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นแก๊สเช่นเดียวกันในขณะที่เรารู้ว่าเราจะเลิกใช้งานรถละเราก็หรือจะถึงที่หมายแล้วก็เอากดเป็นน้ำมันใช้สัก
อ๋อ
3-4 กิโลเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าทำให้ห้องเผาไหม้เนี่ยไม่แห้งเกิดความชุ่มชื้นขึ้นบ้างและมันก็จะยืดอายุของพวกโลหะต่างๆไม่ว่าวาวยาบ่าวาวยางตีนวาล์วต่างๆพวกนี้ครับให้มันมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนานแล้วตัวนี้คุณจะใช้งานได้ดี
อ๋อ
นะฮะ
ก่อนปิดนะแต่ว่าปกติของมันนี่มันสตาร์ททีแรกมันจะสตาร์ทด้วยน้ำมันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ มันจะปรับเองไงมันปรับเองไงเพราะเดี๋ยววิ่งไปได้หน่อยเดียวมันปรับแล้วเป็นแก๊สแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ครับ แต่เวลาก่อนจะหยุดเราตัด
ฮะ
สวิตช์มาเป็นน้ำมันเลยครับ
ครับครับ
อ๋อครับครับโอเคครับ
ฮะ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนพแม่
สวัสดีครับ
อืม
หมดเวลาช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะ แต่ยังไม่หมดเวลาของรายการ
ยัง <laughs> โอ้
ยังเพราะเรายัง <laughs> มีครึ่งหลังเหลืออยู่นะคะ
มีขู่ฮะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้าก็เตรียมกดเข้ามาได้เลยนะคะ 2 หมายเลขนี้
อืม
025254447 และ 0898156825 รวมทั้ง SMS ด้วยหม่อมพยายามรวบรวมมาเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบกันค่ะ
อืม ครับ
ขุมกำลังแห่งข่าวสาร T-News TV คุ้มพลังแห่งเครือข่าย ที่จะต่อยอดในการรับใช้สังคมให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทย T-News TV สถานีข่าวสารของประเทศก้าวไปอีกขั้นกับการเชื่อมโยงด้วยเครือข่าย ผู้สื่อข่าวในภูมิภาคกว่า 2,000 คน เครือข่ายวิทยุชุมชน 500 สถานี ผ่านรายการล้อมวงคุย เราเป็นสื่อที่นำเสนอแบบวิเคราะห์เจาะลึก เราเป็นสื่อที่เป็นช่องทางการเชื่อมโยงเครือข่ายชุมชนทั่วประเทศ และเราเป็นสื่อที่ร่วมกับภาครัฐและชุมชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน พบความสมบูรณ์พร้อมของการนำเสนอข่าวสารรอบด้านได้ที่นี่ T-News TV สถานีข่าวสารของประเทศ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ธนาคารออมสินพร้อมสานเส้นทางสร้างชีวิตเพื่อคุณ
ธนาคารออมสินมีความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อประชาชนทุกระดับ สานต่อนโยบายของรัฐบาล เน้นสินเชื่อเพื่อใช้หมุนเวียนประกอบอาชีพ
ติดตามข่าวสารเพื่อผลประโยชน์พี่น้องประชาชนได้ในรายการล้อมวงคุย ช่วงอยู่อย่างยั่งยืนกับธนาคารออมสิน ทุกวันพุธเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทางทีนิวส์ทีวีและเครือข่ายวิทยุชุมชน 500 สถานี
เรื่องเล็กๆในชุมชน หมู่บ้าน เรื่องหนักใจที่ไม่มีใครช่วยเหลือ หรือปัญหาใหญ่ระดับประเทศที่เราต้องรวมพลังกันต่อสู้ ทุกปัญหา ทุกคำถาม ทุกความเคลื่อนไหว ติดตามและแก้ไขร่วมกันได้ที่ รายการล้อมวงคุย ทุกวันเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทางช่องทีนิวส์ทีวีสถานีข่าวสารของประเทศ
เบื้องหน้าเป็นอย่างไร เบื้องหลังอาจไม่เป็นอย่างที่เห็น ทุกสถานการณ์ที่เป็นไป เราเจาะลึกตามติดในสิ่งที่ไม่ได้นึก และลึกในสิ่งที่ไม่ได้คิด ทุกวันกับบุญระดมจิตดอน และทีมเจาะข่าวร้อน ในรายการเจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึกรายวัน ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาที่นี่ทีนิวส์ทีวีสถานีข่าวสารของประเทศ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนมา